ครับและนี่เราจะพาเพื่อนๆมาเดินดูที่ตลาดท่าเตียนนะฮะ ตอนนี้ เขาก็กำลังรื้อนิวโรเวทใหม่เห็นไหมฮะ แต่ก่อนร้านค้าห้างร้านร้านค้าแถวนี้จะเยอะมากคือเต็มแผงเลยตรงนี้ นี่คือ ซากที่เขากำลังรื้อเพื่อที่จะนิวโรเวทใหม่ ก็ยังเหลือแม่ร้านค้าอยู่ประมาณ สองสาม ร้านที่ยังเหลืออยู่ นี่นะฮะมาดูร้านที่ขายพวกของแห้ง นี่นะครับพวก ปลาหมึก กุ้งแห้งพวกอะไรนี้มี มีเยอะมากเลย เห็นไหมฮะ มีปลาป่นแล้วก็มาซื้อตรงนี้ดู ดูนะครับมีปลาหมึก อืม มีปลาหมึกให้โอ้มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับปลาหมึกค่อนข้างว่าจะเยอะ แต่ตอนนี้ก็โดนผลัก ออกไปข้างนอกเยอะแล้วฮะ เห็นไหมฮะมีปลาหมึกมีหลากหลายราคามีทุกอย่าง ดูนะครับ มีปลาเกี่ยวกับอาหารทะเลแห้ง เยอะมากมีปลาแดดเดียวปลาหวาน ปลาทูหอม เห็นไหมฮะ ดูนะครับนี่คือกุ้งโลละหกร้อย แปดร้อยห้าสิบก็มี นี่โลละหกร้อยก็จะ ประมาณนี้ อันนี้กุ้งฝอยตัวเล็กๆที่โลละร้อยแปดสิบ เนื้อหวานเนื้อฝอยมีหมด พวกกุนเชียงพวกอะไรมีหมดนะครับ ดู ปลาแห้งนี่คือปลาหมึก เห็นไหมฮะมีปลาหมึกปลาเอ่อเหมือนกับปลาปลาซิวน้อยหรือไง อันนี้ โลละห้าร้อยอันนี้ปลาหมึกนี่โลละสามร้อย แต่ตัวนี้คือโลละหกร้อยบาท นะฮะ นี่ นี่ ปลาทูเค็ม นะฮะนี่ปลาเค็มเขาเรียกว่าปลาทูหอมมั้ง มาก็จะใส่ ใส่กล่องบรรจุมาอย่างนี้ เห็นไหมฮะนี่คือเขากำลังรื้อออกนะครับแล้วต่อไปเขาก็จะ สร้างใหม่ เห็นไหมฮะ โซนนี้จะเป็นขายพวก ปลาแห้งหมดเลย นี่ปลาหมึก ตัวน้อยๆก็มีนี่ ปลานี้ก็ปลาอะไรนี่โลนึงสามร้อยห้าสิบบาท นี่ปลาหวานนะฮะมีงาด้วยนี่โลสี่ร้อยบาท มีสองร้อยสี่สิบ มี มีให้เลือกเยอะเลยครับ โอเคนะวันนี้เราพาเดินดูแค่นี้ครับ